สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ BarBaMiS with You พี่คะช่วยตอบหนูหน่อยค่ะ มานี่พี่จะบอกให้ พี่คะตอบหนูหน่อย
มานี่เดี๋ยวพี่จะบอกให้
ช่วยตอบหนูหน่อยนะคะ มานี่เดี๋ยวพี่จะบอกให้
พี่คะหนูมีคำถามค่ะ ถ้าหนูเรียนที่สถาบันเทคโนโลยีไทยญี่ปุ่น หนูจะสามารถพูดภาษาญี่ปุ่นได้จริงใช่ไหมคะ แล้วว่าถ้าหนูไม่มีพื้นฐานเรียนภาษาญี่ปุ่นมาก่อนเลย หนูจะสามารถเรียนที่นี่ได้ไหมคะ พี่คะช่วยตอบหนูหน่อยนะ
มานี่เดี๋ยวพี่จะบอกให้ สวัสดีครับ พี่ชื่อพี่อู๋โชติพิสิทธิ์ธีรทวีรุ่งโรจน์นะครับ เรียนอยู่คณะบริหารสาขาการจัดการอุตสาหกรรมชั้นปีที่ 4 ครับ ส่วนคำถามที่น้องถามว่าเรียนที่นี่จะสามารถพูดภาษาญี่ปุ่นได้จริงไหม พี่ตอบได้เลยว่าจริงแน่นอน เพราะว่าที่นี่เนี่ยจริงๆก็ขึ้นชื่อในเรื่องของการเรียนการสอนภาษาญี่ปุ่นอยู่แล้ว ยังไงการเข้ามาเรียนที่นี่ตั้งแต่ปีหนึ่งหรือว่าจนจบไป4เนี่ยน้องก็จะได้เรียนภาษาญี่ปุ่นตั้งแต่ขั้นพื้นฐานจนสามารถเอาไปต่อยอด Advanced ขึ้นไปเป็นขั้นการทำงานได้เลย เพราะฉะนั้นพี่มั่นใจว่ายังไงการเรียนที่เนี่ย4ปีหรือ3ปีครึ่งเนี่ยทุกคนต้องพูดภาษาญี่ปุ่นได้อยู่แล้ว แต่ว่าจะมากน้อยแค่ไหนเนี่ยมันก็อยู่ที่การต่อยอดของเราด้วย ส่วนในเรื่องของถ้าไม่มีพื้นฐานภาษาญี่ปุ่นมาเลย สามารถเรียนที่นี่ได้ไหมพี่บอกเลยว่าสามารถเรียนได้สบายๆเพราะสาขาพี่เองเนี่ยก็ไม่ได้มีคนที่มีพื้นฐานภาษาญี่ปุ่นเท่าไหร่พี่เองก็เหมือนกันเรียนภาษาญี่ปุ่นมาแค่แบบเล็กน้อยแบบเล็กน้อยจริงๆที่นี่ยังไงเขาก็เริ่มต้นปูพื้นฐานตั้งแต่ R E U A O พื้นฐานแบบ basic สุดๆเลยเราก็มาเริ่มต้นพร้อมๆกับเพื่อนๆแล้วก็ค่อยๆเรียนรู้ไปด้วยกันเนาะยังไงได้จากที่นี่ไปเนี่ยในระดับพื้นฐานเนี่ยได้แน่นอนอยู่แล้วเราก็เอาไปต่อยอดเองได้ในระดับที่เรารู้สึกว่ามันเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันหรือว่าเอาไปทำงานก็ยังได้เพราะฉะนั้นไม่มีพื้นฐานไม่ต้องกลัวมาที่นี่เรียนรู้เรื่องแน่นอนแล้วก็ได้พื้นฐานดีๆกลับไปด้วย
ค่ะ
ครับ
ก็ confirm เลยนะคะว่าเรียนไทยญี่ปุ่นเนี่ยจะสามารถพูดภาษาญี่ปุ่นได้100%แน่นอนแบบขั้นพื้นฐานเนาะ
แน่นอน
ค่ะแล้วก็สำหรับคนที่ไม่เคยเรียนเนี่ยยังไงที่นี่เราก็มีปูพื้นฐานให้ไม่ต้องกลัวค่ะ
ใช่ใช่ ใช่
ค่ะขอบคุณมากนะคะสำหรับการตอบคำถามในครั้งนี้แล้วตอนนี้เนี่ยพี่อู๋ทำอะไรอยู่หรือเปล่าคะเห็นได้ยินแว่วๆว่าเอ๊ะทำ YouTube อยู่ด้วยมีอะไรฝากได้เลยนะคะ
ใช่ โอเคก็สำหรับใครที่อยากติดตามพี่นะครับก็สามารถติดตามได้ผ่านทาง YouTube ช่อง AMI99 นะครับ AMI 99 ก็จะเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับพวก sneaker streetwear หรือว่าแฟชั่นอะไรแบบนี้ใครสนใจเรื่องพวกนี้เนี่ยก็สามารถไปติดตามกันได้นะครับ
เดี๋ยวยังไงเราก็จะขึ้นช่องทางการติดตามให้ทุกคนเนี่ยได้ไปติดตามต่อกันเนาะ ขอบคุณพี่อู๋มากๆค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเช่นกันครับ
พี่ครับแล้วถ้าเกิดผมได้เข้าไปเรียนที่สถาบันเทคโนโลยีไทยญี่ปุ่นแล้วเนี่ยผมจะได้ไปที่ญี่ปุ่นจริงไหมครับแล้วถ้าเกิดไปได้เนี่ยต้องทำยังไงบ้างเหรอครับ พี่ครับช่วยตอบผมหน่อยนะครับ
มานี่เดี๋ยวพี่จะบอกให้ สวัสดีค่ะ พี่ชื่อนางสาววิชาการกุลศิริปัญโยนะคะ เรียนสาขาบริหารธุรกิจญี่ปุ่นชั้นปีที่4ค่ะสำหรับคำถามที่น้องๆถามกันเข้ามานะคะว่าเรียนที่ไทยญี่ปุ่นเนี่ยจะได้ไปญี่ปุ่นจริงหรือเปล่า พี่ตอบได้เลยค่ะว่าจริงแน่นอนสำหรับการเรียนที่ไทยญี่ปุ่นเนี่ยมีโอกาสให้ไปศึกษาที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยในหลายรูปแบบทั้งเป็นทุนระยะสั้นฝึกงานแล้วก็กิจกรรมชมรมค่ะ ยกตัวอย่างของพี่นะคะพี่เนี่ยได้ไปญี่ปุ่นจากกิจกรรมโยซาโคยหรือว่าเป็นการเต้นโบราณของญี่ปุ่นค่ะ ซึ่งเราเนี่ยก็ร่วมกิจกรรมกับชมรมแล้วก็จะมีเซนเซญี่ปุ่นจากข้างนอกเนี่ยมาสอนให้ด้วยแล้วพอเราสอนให้เนี่ยเราก็จะได้ไปร่วมกิจกรรมกับเขาที่เมืองโคจิประเทศญี่ปุ่นค่ะซึ่งเป็นต้นกำเนิดของชมรมโยซาโคยนั่นเองค่ะ
อ๋อก็คือตอนนี้เนี่ย พี่วิทย์เนี่ยไปมาแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะพี่ไปมาเมื่อ2ปีที่แล้วปี2019ซึ่งค่อนข้างเป็นแบบเทศกาลใหญ่ที่นู่นเลย
ว้าวอันนี้ก็คือไปจากกิจกรรมของชมรมของทางมอเราใช่ไหมคะอย่างของพี่เนี่ยเป็นจากกิจกรรมของชมรม ไปเต้นอะไรนะคะโยซาโคย
ใช่โยซาโคย
อ่าค่ะและนอกเหนือจากนี้ค่ะได้ยินแว่วๆมาว่าเหมือนตัวพี่วิทย์เองเนี่ยก็ได้รับโอกาสไปฝึกงานที่ญี่ปุ่นด้วยถูกไหมคะ
อ๋อใช่ค่ะคือมอเราเนี่ยจะมีทุนที่ชื่อว่าทุนของ JTech นะคะสำหรับการไปฝึกงานเป็นทุนเปล่า100%ค่ะไปฝึกงานที่ญี่ปุ่นแต่ว่าเนื่องจากว่าสถานการณ์ปีที่แล้วเนี่ยมันมีโควิดเข้ามาก็เลยทำให้โครงการเนี่ยเลื่อนออกมาค่ะแล้วก็มี plan ว่าจะเดินทางปีนี้แทน
ยังไงก็พวกเราขออวยพรให้โควิดมันหมดไปแล้วก็ให้พี่วิทย์เนี่ยได้ไปญี่ปุ่น
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณมากนะคะสำหรับการตอบคำถามในครั้งนี้ค่ะเอ๊ะแล้วว่าแต่ตอนนี้เนี่ยพี่วิทย์มีช่องทางอะไรที่เราพอจะติดตามได้ไหมคะหรือว่าอยากจะฝากอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าไหมคะ
อยากฝากน้องๆนะคะที่มีความสนใจในสถาบันของเราเนี่ยหรือว่าสถาบันเทคโนโลยีไทยญี่ปุ่นนะคะคือพี่เนี่ยเคยลงกระทู้พันทิปไว้เกี่ยวกับเรื่องการสอบเข้าเป็นนักศึกษาทุนของสถาบันค่ะเพราะงั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าน้องๆคนไหนที่สนใจอยากได้ทุนสถาบันก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดคือลงไว้ทั้งแนวข้อสอบแล้วก็ลงพวกคำแนะนำต่างๆในการสอบเข้าค่ะก็ให้น้องๆไปกดดูได้ในลิงก์นะคะเดี๋ยวพี่ส่งไว้ให้
โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะพี่วิทย์ขอบคุณค่ะ
โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
มานี่ เดี๋ยวพี่จะบอกให้ พี่ชื่อสรวิทย์สายสอนนะครับ ชื่อเล่นชื่อนุกครับ เป็นคนที่จบจากสถาบันเทคโนโลยีไทยญี่ปุ่นคณะ บริหารธุรกิจภาษาญี่ปุ่นครับ
สำหรับคำถามที่น้องถามกันเข้ามาค่ะว่าเรียนไทยญี่ปุ่นเนี่ยจะได้ไปญี่ปุ่นจริงไหมคะแล้วก็มีหนทางไหนบ้างคะที่เราจะได้ไป
โอ้โห พี่บอกเลยนะ ญี่ปุ่นเหมือนอยู่สยามอ่ะเหมือนไปสยามอะไปกันง่ายขนาดนั้นอ่ะ ก็คือมันจะมีหลายวิธีก็คือมีทุนที่แบบเป็นทุนฟรีแล้วก็ทุนพ่อทุนแม่แต่ที่พี่ไปเนี่ยพี่ไปทุนฟรีแบบ100%ของมอ
โอ้โห
โดยที่เขา ใช่ใช่แล้วเขาไม่ดูเกรดไม่อะไรเลยเพราะว่าพี่อะเกรด2.5นะตอนที่พี่ไป2.52เขาไม่ดูเกรดไม่ดูอะไรเขาดูว่า performance คุณทำงานได้ไหม แล้วก็พูดได้ไหม เพราะงั้นทุนเนี่ยในมอเนี่ยมันก็จะมีเยอะมากให้หนู หาไว้ตอนปีสามเทอมสองจะมีทั้งรูปแบบของสหกิจหรือรูปแบบของการฝึกงานทั่วไป2 เดือน
ค่ะแล้วอย่างพี่นุกเนี่ย ตอนที่ไปอยู่ที่ญี่ปุ่นเป็นทุนเรียนฟรี100%เลยใช่ไหมคะ หรือว่าไปฝึกงาน
ไม่ให้ทุนเรียน ค่ะเป็นทุนฝึกงานค่ะ
อ๋อเป็นทุนฝึกงาน
ทุนฝึกงาน
ก็คือได้ไปฝึกงานที่ญี่ปุ่นเลย
ใช่แล้วมีเงินเดือนให้ด้วย
มีเงินเดือนด้วย
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ ฟรีทุกอย่างค่ะ
ว้าว
<laughs> ข้าวก็ฟรีค่ะ
พี่นุกจบจาก สาขาบริหารธุรกิจญี่ปุ่นใช่ไหมคะแล้วอย่างนี้ยเนี่ยถ้าเกิดน้องเขาไม่ได้เรียนสาขาบริหารธุรกิจญี่ปุ่นล่ะเขาเรียนสาขาอื่นเขาจะไปได้ไหมคะ
โอ้ทุนนี้มันมีเยอะมากเลยเขาเปิดรับสำหรับทุกสาขาอย่างบริหารธุรกิจเราอย่างเงี้ยเราจะมีแบบ ทุนอย่างเมื่อก่อนมันจะเป็น JTech เนาะเราก็จะมีทุนของพี่ไปบริษัทดองกี้โฮเต้ก็จะมีทุนแบบ อย่างแล้วก็มีทุนแบบไปฟิลิปปินส์มีอะไรพวกเนี้ยเยอะมากเลยทุนของสาขาเราที่ให้ไปฝึกงานต่างประเทศอ่ะ
โอเคค่ะงั้นก็สรุปเลยนะคะว่าเรียนไทยญี่ปุ่นจะได้ไปญี่ปุ่นจริงไหมคะ
จริงจ้า
ไปได้กี่หนทางบ้างคะ
อันแรกคือทุนพ่อทุนแม่สองคือทุนฟรีสามคือฝึกงาน
อ่า โอเคค่ะคือยังไงก็คือได้ไปแน่นอนนะคะยังไงเรียนไทยญี่ปุ่นก็ได้ไปญี่ปุ่นแน่
ใช่แค่หนูขวนขวายหนูสมัครยังไงหนูก็ได้ไป
ค่ะเดี๋ยวยังไงนะคะพี่นุกมีอะไรอยากฝากไหมคะตอนนี้เห็นตอนนี้ background อะไรเอ่ย พุงพุยคุยไปเรื่อย
อ๋อขอขายของได้ไหมเพจตัวเอง
ฝากได้เต็มที่เลยค่ะ
โอเค หนูคะถ้าหนูขี้แล้วหนูยังไม่มีอะไรทำนะคะระหว่างหนูขี้ที่มีเพจมาแนะนำค่ะเพราะเพจที่เราเอาทำไว้อ่านตอนขี้ค่ะเป็นเรื่องเล่าสนุกสนุกไว้อ่านกันได้นะครับชื่อปูงปุ้ยคุยไปเรื่อยนี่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 
ค่ะเดี๋ยว
เป็นเพจใช่เป็นเพจเอาไว้อ่านตอนขี้พี่รู้หนูก็ขี้อันแน่
ใช่ค่ะ เดี๋ยวยังไงขึ้นเอาไว้เลยเดี๋ยวนี่ตอนนี้เราขึ้น ช่องทางการติดตามไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ น้องๆก็คลิกเข้าไปติดตามเพจนี้ได้เลยนะคะ ชื่อเพจอะไรนะคะขออีกที
ปุงปรุยคุยไปเรื่อย
ไว้อ่านตอนขี้ไม่ขี้ก็อ่านได้นะคะ
ใช่ใช่ใช่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
พี่ครับผมชื่ออู๋นะครับผมสงสัยมากเลยครับผมไปอ่านมาเขาบอกว่าการเรียนในมหาลัยอ่ะหาเพื่อนยากจริงไหมครับพี่ครับช่วยตอบผมหน่อยนะครับ
อันนี้เดี๋ยวพี่จะบอกให้ สวัสดีค่ะ พี่ชื่อเอยภัควรรณรัตนภัคสุพรเรียนอยู่วิศวกรรมยานยนต์นะคะ สำหรับคำถามที่น้องๆถามมาว่าเรียนมหาลัยเนี่ยหาเพื่อนยากจริงไหม พี่ก็ต้องตอบเลยว่าไม่จริงมากๆเลย เพราะว่าตอนแรกเนี่ยพี่ก็เป็นคนที่เขินๆอายๆไม่กล้าทักใครก่อนเหมือนกัน ก็กลัวจะไม่มีเพื่อน แต่ว่าพอได้เข้ามาอยู่ในมอเนี่ยมันก็ไม่เหมือนที่เราคิดไว้เลย เพราะว่าทุกคนเนี่ย friendly มาก แล้วก็หาเพื่อนง่ายมาก อย่างเช่นเวลาเรียนในคลาสใช่ไหม คนมันก็จะไม่เยอะ เป็นคลาสเล็กๆ ก็ทำให้เราเนี่ยสนิทกันทั้งคลาสเลย หรือว่าอย่างพวกคลาสภาษาอย่างเงี้ย มันก็จะมีเพื่อนจากหลายๆสาขามาเรียนด้วยกัน ทำให้เราเนี่ยก็ได้เพื่อนต่างสาขาไปอีก แล้วอย่างเวลาทำกิจกรรมเนี่ย เราก็จะได้ไปเจอเพื่อนต่างคณะ ต่างชั้นปี แล้วก็เจอพวกพี่ๆศิษย์เก่า เราได้ทำงานด้วยกัน ได้ช่วยเหลือกัน feel แบบอบอุ่นมาก แล้วก็สนุกมากๆด้วย แล้วคือมอเราเนี่ย กิจกรรมเยอะมาก แต่ว่ามอก็ไม่ค่อยใหญ่ใช่ไหม ทำให้เราเนี่ยแทบจะรู้จักกันทั้งมอเลย เป็นไงเพื่อนเยอะกว่าที่คิดไหม
อ่า
แต่ว่ายังไม่หมดแค่นั้นนะ พวกอาจารย์เนี่ยเขาก็ friendly มากเหมือนกัน บางทีก็ชวนเรากินข้าวหรือว่าเมาส์อะไรอย่างเงี้ยเหมือนเพื่อนเลยน้องๆไม่ต้องกังวลเรื่องเพื่อนเลย หาง่ายแล้วก็หาได้เยอะกว่าที่น้องจินตนาการไว้แน่นอน
อ่าค่ะแต่ว่าเรื่องเนี้ยยังไง พี่ศิลาก็ต้อง confirm ถึงแม้ว่าตัวพี่เองเนี่ยปกติใช่ไหมก็เป็นคนร่าเริงอยู่แล้ว ปกติเนี่ยจะเอาเราไปวัดก็ไม่ได้หรอกว่าหาเพื่อนง่ายไม่ง่ายอะเนอะเพราะว่าเราเป็นคนแบบเข้าหาคนอื่นก่อนอยู่แล้วแต่เรื่องความสนิทกับอาจารย์อันเนี้ยขอยืนยันนอนยันเลยว่า number one จริงๆคือแบบไม่ใช่แค่อาจารย์คนไทยนะอาจารย์ญี่ปุ่นบางทีก็แบบเออแบบ มาถามเราว่ามีอะไรแนะนำไหมแล้วก็มานั่งกินข้าวกับเราด้วยอันนี้รับรองว่าอบอุ่น100%แน่นอนถ้าเลือกมาที่ TNI ยังไงวันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องเอ๋ยมากนะคะ ที่มาตอบคำถามกับเราในวันนี้
ค่ะ
ค่ะสำหรับใครนะคะที่มีคำถามเนี่ยข้องใจส่วนตัวเนี่ยอยากจะทักไปถามเกี่ยวกับคณะวิศวะที่พี่เอ๋ยเรียนอยู่เนี่ย สะดวกไหมคะว่าจะเป็นช่องทางไหนดี
ได้ทั้ง Facebook แล้วก็ IG เลยค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวพี่ขึ้นไว้ให้แล้วกันเนาะ โอเคค่ะยังไงก็ทักไปถามข้อมูลเกี่ยวกับสถาบันได้นะคะ ขอบคุณมากนะคะน้องเอ๋ยขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
พี่คะหนูชื่อคิมนะคะสถาบันเทคโนโลยีไทยญี่ปุ่นเนี่ยมันเดินทางไปยากไหมคะพี่ตอบหนูหน่อยนะคะ
มานี่เดี๋ยวพี่จะบอกให้ สวัสดีค่ะ พี่ชื่อน้ำตาลนะคะ ตอนนี้เรียนอยู่ HRJ ชั้นปีที่ 4 ค่ะ ก็วิธีเดินทางมาที่ไทยญี่ปุ่นนะคะ มีอยู่หลากหลายวิธีมากเลย ถ้าน้องๆคนไหนที่หรือใครที่สะดวก MRT ก็ให้ลงสถานีเพชรบุรีนะคะ แล้วต่อรถเมล์มีสาย 11 ปอ 11 แล้วก็ 206 ค่ะ ส่วนใครที่สะดวก BTS ก็ให้ไปลงที่สถานีพระโขนงนะคะ แล้วต่อรถเมล์สาย 133 ค่ะ คันสีชมพูนะคะ หรือ BTS ถ้าใครสะดวกลงสาขาสถานีอ่อนนุชให้ไปลงที่BTS อ่อนนุชใช่ไหมคะ แล้วก็ต่อเป็นแท็กซี่มาได้ค่ะ ส่วน Airport Link นะคะ Airport Link ลงที่สถานีหัวหมากค่ะ แล้วต่อวินมอไซค์มานะคะ แล้วก็วิธีการเดินทางอื่นๆ ก็จะมีรถสองแถว หลังราม หน้าราม รถตู้ หลังราม หน้าราม แล้วก็ปากน้ำนะคะ สามารถเดินทางได้หลายวิธีมากๆเลย
โอ้โห อย่างนี้เนี่ยแสดงว่าไทยญี่ปุ่นเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะคะ เมื่อกี้ผ่านทั้ง Airport Rail Link จะนั่ง MRT มาก็ได้ หรือว่าจะนั่ง BTS มาก็ได้ ค่ะ แล้วปกติแล้วเนี่ย พี่น้ำตาลนะคะ อยู่หอแถวมอ หรือว่าปกติแล้วใช้การเดินทางแบบไหนเหรอคะ เวลามามอ
บ้านพี่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ พี่ก็เลยอยู่หอค่ะ ก็ไปหอไปมอง่ายมากๆ ก็แค่เดินไปนะคะ ส่วนใครที่บ้านไกลแล้วสนใจอยู่หอ มีหอหลายราคาให้เลือกมากๆ ตั้งแต่ 3,000 จนถึงหลักหมื่นเลยนะคะ คือแบบเยอะมากๆ ขึ้นอยู่กับว่าน้องสะดวกแบบไหน มีงบเท่าไหร่ หรือแบบว่าถ้าต้องการความปลอดภัยสูงเนี่ยก็จะมีหอหญิงล้วน หอชายล้วนด้วยนะคะ หอเนี่ยก็จะมีตั้งแต่แบบใกล้มอแบบติดมอมากๆ คือแบบเดินไป 2-3 นาทีก็ถึงแล้วนะคะ หรือแบบห่างไกลออกมาหน่อยนิดนึง แต่ก็มีความปลอดภัยสูงเหมือนกันนะคะ
ค่ะ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณพี่น้ำตาลมากเลยนะคะสำหรับการมาตอบคำถามกันในวันนี้นะคะ และตอนนี้พี่น้ำตาลมีอะไรอยากฝากไหมคะทำอะไรอยู่หรือเปล่าเอ่ย อย่างเช่นพวกเพจ Facebook YouTube อะไรพวกนี้ค่ะ
ก็ขอฝากเพจบ้านเพนทอีกด้วยนะคะ PENTAIC เพนทอีกนะคะเป็นโครงการของ HRJ ซึ่งทำแบบเป็นบ้านนะคะ ฝากทุกคนกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพจด้วยนะคะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นช่องทางการติดตามไว้ให้นะคะ ขอบคุณพี่น้ำตาลมากนะคะ ที่มาตอบคำถามในวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบาย
ค่ะ
ค่ะสำหรับรายการ BarBaMiS with U วันนี้ก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์คลิปนี้กันด้วยนะคะ แล้วมาพบกันใหม่ทุกวันพุธและก็วันเสาร์ค่ะ กับรายการ BarBaMiS with
ยู
U
โอ้
บ๊ายบา
บาย
ย
ได้ค่ะ
มาครับ